มาทำเมนูง่ายๆจากเครื่องดื่มในเซเว่นอีเลฟเว่นกันค่ะ เราจะทำโกโก้นมกล้วยนะ เริ่มต้นที่ช็อกโกแลตของเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ เป็นนมช็อกโกแลต แล้วก็นมกล้วยของเมจิค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลย ทีนี้เราก็จะใช้ท็อปปิ้งนะ เราจะมีท็อปปิ้งเป็นโกโก้คันค่ะ แล้วก็กล้วยหอมที่มีในเซเว่นเลยค่ะ วัตถุดิบก็แค่สี่อย่างเท่านั้นเอง แล้วก็เอาน้ำแข็งกับแก้วมาเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วนะ เทโกโก้ลงไปก่อนเลยค่ะ เป็นชั้นล่างนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอานมกล้วยค่ะเทลงไปที่ชั้นบนนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าโกโก้กับนมกล้วยเนี่ยจะมีรสชาติที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ ใส่เอาไปแล้วก็จะแยกชั้นเป็นสองสีอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ตกแต่งด้วยกล้วยหอมของเซเว่นค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเป็นแว่นๆไว้ด้านบนนะ แล้วก็โรยด้วยโกโก้คั้นค่ะ เท่านี้ก็คือจะได้ท็อปปิ้งที่ดูน่ารักน่ากินมากเลย ใครจะทำตามกดทำตามได้เลยค่ะ